เออ เออ ขนุนช่วงนี้มาแรงขนุน มาแรงเรื่องอะไรนี่แหละเรื่องอ้อนี่แหละฮึบยกขาขึ้น YouTube ยังไม่ตื่นเร็วๆ ฮึบ ฮึบ เออดี <laughs> ไอ้ดุนดูนน้ำว่าไหมฮึบนุนเร็วฮึบ โอ้นุน ไปไว้วะ ฮึบ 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 เออนั่นแหละเออหวังหวังฮึบ เออปลาส้มก็มางานนี้เออเอาเอา <laughs> โอ้ยเนาะ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับเย้โอ้โอ้ขนุนถอยหลังเลงแต่ขนุน ฮึบ เออ <laughs> ปีดเด้อนุนเด้อมีมีดได้นั้นนุนเขามีมีดอยู่เด้อนุนเอ้ยนุน โอ้ยมาก็อยากเข้ากล้องเนาะ เฮ้ย ปลาส้มกิเลมากเลยปลาส้มออกไป ปลาส้มออกไป บังกันนุน โอ้อาการดีขึ้นแล้วปลาส้ม หนึ่งสองสามฮึบ ฮึบ หนึ่งสองสามฮึบนี่ไอ้ไปไอ้ไป หนึ่งสองสามฮึบ เอาไหมสินุนเอาไหม เอาไหมถ่ายไม่ทันฮึบ เร็วๆเดี๋ยวทูบมันจะตื่น <laughs> ยูทูบจะตื่น เร็วๆฮึบ เออ ยกบ่อยไม่ได้ขนุนว่า ขาเคล็ด เฮ้ย จะลงเจ้าโห เฮ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ยเยี่ยวใส่ที่นอนเต็มเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ YouTube สวัสดีครับ <laughs> ตื่นมาไม่เคยได้โอ้ย ยกเสื้อขึ้นดิ โอ้ยเยี่ยวเต็มใส่ที่นอนเลย YouTube ดิ ปลาส้มโอ้ อึ๊บเออ ทำใส่พ่อใหญ่ออดแล้วพ่อใหญ่ออดทำยังไงต่อพ่อใหญ่ออด ปลาส้มอย่าจะว่าอาทูบเหมิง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 ปลาส้มเหมิง จะตามมนุษย์เลยไปไปจีไป เฮ้ น้องนายน้องนายอ่ะน้องนายน้องนายอ่ะจับตูดคนก่อนด้วยอ่ะน้องนายโอ้จับตูดคนก่อนด้วย โอ้ยอยู่จู่ได้ประเคยเป็นเสื้อคอไหมเอ้ย นนฮึบ เอ้ย ขอบคุณครับ ปังสายหนุน นี่อยากบอกว่า อยากตีไป ผ้าเช็ดตัวมันโคตรเหม็นเลย เอาอะไรมานั่น ฮะ เอาอะไรมานั่นผู้ใหญ่ออส ครับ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  อ่าไม้สอยมดแดงมาแล้วขนุน <laughs> ขนุนยกล้อใส่พ่อใหญ่ออส เออ เอออนุนเออ เออ เออ ไหนได้กี่พลองแล้ว พ่อใหญ่ออสเขาไม่ทำมือ ถือมาคูเฉยๆ นุนมาง่ากอบไส้มั้งง่าขี่กอบไส้มั้งขี่ฮีฮี กอบไส้มั้งขี่ หือ <laughs> เอาเสื้อกับมันกางเกงมาเปลี่ยนห้าทูบเด้อเสื้อมันเปียกหมดเลยนะ มีการเสียวข้างหลังขนุน เออเดี๋ยวขนุนจะเอาไม้สอยมดแดง ไปทิ้งแล้วขนุนว่า ขนุนว่าจะเอาไม้สอยมดแดงไปทิ้งแล้ว โอ้โอ้อันนุนกอบกวาดเกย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  อันนุนกอบกวาดเกย เอ้ยเนาะ เออหาวัง เอากล่องน้ำเน่ มาพี่อาย
เอ้ยคออยู่
เอาเปลี่ยนเสื้อให้มันนั่นนั่น
นี่
เสื้อเปียกเนาะหวัง
คอคอ เออ คอหักแขนนี่ เออไว้นี่ไว้
บ้า ไม่ใช่
ไว้มีไว้
ฮึบ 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 เดี๋ยวแล้ว
นี่เยอะเลยนะ
มีมีรูปเห็นรูปไหมนั่นเห็นรูปไหมนั่น นี่ใช่ นี่ใช่เข้าอ่ะ ถนนแล้วนี่ใช่ ขาปิดไว้ขาปิดไว้
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ดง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 หลับตาหลับตาหลับตา
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
หลับตาหลับตา
ถ่ายรูป ถ่ายรูปนี่ว่ากี่
เฮ้ย มึงมากี่ เฮ้ย สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีทางทูเอ็นเอาสวัสดีครับทางทูสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับ เออชอนอเลยไหม วางไงวางหอมาทูบเนื้อวางเอ้ยตาก็ยังไม่ล้างเออ เอาวางหอมาทูบเนื้อวางโอ้ยตาก็ยังไม่ล้าง เอาวางหอมาทูบเนื้อวางโอ้ยวางเอ้ยโอ้ยด่า เอาวางกินแล้วทุก วางไงวาง เอ็ดจุดเลยจุดเลย เอ้ยซับโทรศัพท์แม่ เออขอบคุณครับ เออขอบคุณเหมือนใหม่พัชรีสิ วันนี้ไปส่งเด้อบามี่ ไม่มีรถใช้ ฮะ ทำไม เพื่อนมันยืมบ่
ไม่ก็ไม่ได้ใช้รถออกไปไหนเดินไปเฉยๆก็ไม่กล้าขี่ออกไป
เออดีมาก ไม่มีรถใช้เลย เป็นตั้งแล้วขี่ โอ้กระเป๋ากระป๋องดุง เอาขึ้นมาเอาลงมาเลย จีน่า จุเน่ยวง เน่จุเน่ยวงไปโรงเรียนแล้วยกมือขึ้น ชโย <laughs> เอ้ยเด็กชาย YouTube นี่ ไปทักทายของเขาก่อน ตัดหญ้ามาอีกวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยวันนี้แต่ฝนก็ไม่ตก เอฟ ซี ก็แจ้งว่าฝนจะมาเด้อพายุจะมาเด้อกับประมาพอเถือ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ออสเก็บกวาดบริเวณหลักช้าง ใช่ไหมโคก ใช่ไหมโคก เออสวัสดีไว้ก่อน มาแล้วคุณคุณ คุณ จอบเด้อจอบเด้อ พรทิพย์วันนี้มีหางหลุดไหมพรทิพย์นี่ ไม่ได้เอา หางที่ หลุดไปทำแหวนไว้เลยนี่ เฮ้า เฮ้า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  เส้นหางหลุดวงละห้าร้อยว่าซ่าน ผู้ใดสิซื้อเนาะวงละห้าร้อยนี่ ไม่มีเลยวันนี้วันนั้นเก็บได้เส้นยาวมากพรทิพย์ หลุดนะคะไม่ได้ตัดหลุดหลุด โอ้ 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 ไปแล้วไปส่งนักเรียนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสวัสดีครับโอ้ยเฮ็ดหมงให้ลูกลินแล้วบัดนี้คุณนะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็ก ที่ไม่เคยได้เล่นของใช่ไหมพ่อใหญ่โอ๊ตเอาจอบออกเนี่ยเป็นยังคุณ ไปแล้วสวัสดีครับไปแล้วรถขนดินไปแล้ว เออ ปุ่นนะ คิดว่าพ่อสนุกกว่าลูกได้นี่เออ เออ วันนี้ตื่นจักโมงวันนี้ตื่นจักโมง ฮะ แปดโมงแล้วเก็บสีสร้างมาท่านแล้วนี่ตื่นจักโมงนี่ พ่อสนุกกว่าลูกครับงานนี้ครับ